คุณอาจจะรู้จักเด็กช่างในมุมมองของคุณ หลายคนจะมองว่าเด็กช่างชอบมีเรื่องชกต่อย มั่วสุมสิ่งเสพติด โดดเรียนเป็นชีวิตจิตใจ คุณอาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้น แต่ยังมีมุมเล็กของคนกลุ่มหนึ่ง
ปีสุดท้ายแล้วบ่วะคือเร็วแท้วะ
เออ แล้วพวกมึงจะไปไหนต่อวะ หรือไปทำงานเลย
กูคงสอบไปญี่ปุ่น
เออ น่าสนเว้ย ใช่ไหมบีม
แม่นหยังของมึงวะ
สงสัยมันยังไม่หายเศร้าจากน้องแอปเปิ้ล
เออเนี่ยมันก็ดีขึ้นเอง
น้องแอปเปิ้ล
อยากมีผู้สาวผู้สู่วะเฮ็ดจั่งใดวะ
จะไปยากอะไรมึงเข้าไปในวิไลบอกหาผู้หญิงที่มึงชอบ จบแค่นั้นแหละ
อ้างบ่วิไลเฮามีแต่ผู้ชาย
เออว่ะ ลืม
น้องแอปเปิ้ล
โอ้ ไปไปไปกัน
เป็นไรมากไหมครับ
อิหยังวะ ซอยแล้วบ่ขอบคุณสักคำเลยบ่คือบ่คือบ่เป็นตาเอาไปเฮ็ดเมียดอก
ใคร
ใครจะเอามึง บีมบีมไปกันเถอะ
กูว่าเขาบ่เจ็บดอกล้มซะนั้นนึง
มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่เจ็บ
กูว่าเจ็บ อัตราการลงจากที่สูงอ่ะกูว่าต้องมีเจ็บมั้งแหละ
เธอเธอ
นี่นี่เรียกเรา
ทำไมอ่ะ
พอดีเราเก็บกระเป๋าตังค์เธอวันที่เธอปั่นจักรยานล้มวันนั้นน่ะ
อ๋อ อืม ของเราเอง นึกว่าจะหาไม่เจอแล้ว ขอบคุณนะ เออ
เราชื่อบีม
ขอบคุณนะบีม เราเห็นเป็นเด็กช่าง หน้าโมโหนึกว่าจะขโมยไปซะละ
โอ้เด็กช่างก็ไม่ใช่นิสัยไม่ดีอย่างนั้น
อืม งั้นไว้เราเลี้ยงตอบแทนบีมวันหลังวันหลังได้ปะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ อันนี้เราขอไลน์หน่อยสิ
อ่ะ บีมเดอะคิงนะ
อืม เรียบร้อย เราลืมบอก เราชื่ออะตอมนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยเอาน้ำมานี่เฮ้ยไม่แบ่งกันเลยนะเพื่อนมึงนี่
โอ้ น้ำเขาก็ซื้อมาเมื่อยก็เมื่อยหิวก็หิวแถมบ่ได้กินอีกอ้าวเงี้ย
เราจะไปไหนต่อกันดีวะ
เล่นเกมร้านมีแรงป่ะไปกันป่ะ
ที่ดีว่ะเพื่อน ไปกันดีกว่า
ฮะงั้นไป
กูรอคำนี้มานานแล้ว
จัดไปเอเชีย
เฮ้ยพวกมึง วันนี้กูมีธุระ ไปก่อนนะ อืมรอนานไหม
อืมไม่หรอกอันนี้บีมเราสั่งของมาให้แล้ว
อืม ขอบคุณนะ
เออบีม ไอ้กินเสร็จแล้วเราไปหนองประจักษ์กันไหม
เออ ไปดิ
ว่าจะไปเดินเล่นอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยได้ไปเลยช่วงนี้ เออเพื่อนบีมอ่ะ
อืมวันนี้เพื่อนเรามันไปเล่นเกมอ่ะ
กูว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้
กูขอโทษกูยังมสิบแปด
ก็งี้แหละ เพิ่งบ่ายๆกว่าเอง
บีม เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยน้องแฟนสวยดีนี่หว่ามาแบ่งกันใช้ดีกว่าไหม
เออเดี๋ยว เด็กช่างอย่างมึงอ่ะก็ไม่ต่างจากเด็กแว้นที่กูหรอก
มึงรู้ไหมมึงแตกต่างกูตรงไหน นอกจากเรื่องการศึกษาแล้วเนี่ย
ไหนวะ
เรื่องตีนไง
เฮ้ยพี่กูรู้ว่า ไอ้จอนทำไมมึงไม่ไปช่วยเพื่อนกันวะ
อิหยังอีกเลยนี่มึงบอยกูฟ้ามฟ้ามฟ้ามบักแว่นก็บอยกูวาดวาดวาด มึงเสี่ยวหยังกูกันแน่
เฮ้ยพวกมึง ใช่บีมปะวะ
แม่นอยู่บ่
ไม่ใช่ อยากให้เพื่อนมึงนอนตบตบตีนยังไง
เออ
มาไม่ต่อเลยพวกมึง มามาขึ้นเร็วๆเด้อ
บีม
เป็นคนที่ขี่จักรยานลงมือก่อนบ่
อ้าวอะตอมไปเข้าห้องน้ำกลับมาแล้วเหรอ
บีมก็ไม่ต่างอะไรจากคนพวกนั้นน่ะ มีเรื่องชกต่อยกันไปวันๆหาอนาคตดีๆไม่ได้
อย่าคิดมากไอ้เมือง ว่าแต่ไปคุยกับน้องเขาตอนไหนวะ
ยังไม่ทันได้คบเลยว่ะ แม่งก็เลิกกันซะละ
อะไรวะ วันนี้ก็อกหักแล้วเหรอวะ
อะตอม ถ้าเราให้ตัวเองมีอนาคตอ่ะ มาคบกับเราได้ไหม
ทำให้ได้ก่อนนะ เราจะรอดู
เออแว่น ได้ข่าวว่ามึงจะไปสอบชิงทุนที่ญี่ปุ่น
เออ ใช่ ทำไมวะ
เออใช่ กูอยากไปว่ะ ทำไงวะ
อ๋อ
คุยอะไรกันวะ
ได้ข่าวซุ่มซูสิไปสอบไปญี่ปุ่นติบ่จมบ่กูแน่บ่
ไปก็ไปสิ
แม่นกูอยากให้พ่อสาวญี่ปุ่นคือกันแล้ววะ
เออไปก็ไปดิ ได้ไม่ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ปีสุดท้ายแล้ว
สรุปก็ไปกันหมดเลยสินะ
งั้นเรามาทำปีสุดท้ายกันให้ดีที่สุด
แต่ทุกทุกอย่างไม่อยู่ไปจนนิรันดร์
เฮ้ย
กี่ปลายทางที่เราผ่านพ้น กี่ถนนที่เดินทางไกล กี่ความฝันยังมีเปลี่ยนแต่เธอไม่ทิ้งกันไป กี่ความจำเคยทำหล่นหาย กี่ใบไม้ร่วงโรยบนทาง มีเพียงรักของเรา
ไอ้จอนรองเท้ากู
ทิ้งไปไม่มีห่าง เป็นอย่างนั้นไปแสนนาน ลม หากเลื่อนมาไกล ไม่อาจปัดกลืนวันคืนของเราให้เลื่อนไปเหมือนพื้นทราย ใต้ดวงจันทร์ กลางท้องฟ้าดาวพราย ดังบนโลกนี้มีเพียงสองเรา เท่านั้นที่ครอบครองได้ จะมีฟ้าคราม
ไหนไหนไหนมีชื่อกูบอกว่า
ยามเมื่อ
เฮ้ยมีชื่อไอ้บ้านป่ะ
จะกอดเธอจนสว่าง
เฮ้ยมีชื่อจอนป่ะ
จะอยู่ไปจนนี้
เฮ้ยมีชื่อกูว่ะ
ที่ปลายทาง
เฮ้ยดูก่อนดูก่อนมีชื่อกูปะวะ
ไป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 
ที่เดินทางไกล กี่ความ
โอ้ยสัตว์เอ้ยชื่อมึงอะรองสุดท้ายเลย
Yes กูบอกสอบได้ แค่นี้พอคะแนนตอบได้เว้ย
เราทำไงต่อดีวะ พวกเราสอบติดกันหมดเลย
ไปยุ่งกับที่ผู้สาวอ่ะ
หน้าตาแบบมึงอะหาอยู่นู่นก็ได้หน้าตาแบบมึงอะแบบมึงอะ
เรื่องดีๆสิแถวบ้านกูต้อง
อ้าวชน
เฮ้ยพวกมึงจะแดกตรงนี้อีกนานปะวะ
จะรีบไปไหนมาแว่นฉลองทั้งทีอ่ะอยู่นานๆหน่อยดีวะ
รีบกลับก็ดีนะมึงเพราะพรุ่งนี้เช้าอ่ะกูต้องไปหาน้องอะตอมเว้ย
เออกลับก็ได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับน้ำมุ้ยรถ
เออ
อะไรของมึงวะแว่น
เออบีมคือ คือเรามีอะไรจะบอกอ่ะ คือเรา เราเออ
อ้าวตัวเองคุยธุระเสร็จยัง
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
อิหยังวะ
เฮ้ย คิดมากทำไมวะ ยังไม่ชินอีกเหรอ
ใครมันจะไปชินวะ กูอุตส่าห์ตั้งใจมาแทบตาย แม่งทอมมาจากไหนไม่รู้ แม่งคาบกูไปแดกเฉยเลยอ่ะ
โหที่มึงตั้งใจทำมา มึงทำเพื่อสาวใช่ไหม ทำไมมึงไม่คิดว่าที่มึงทำสำเร็จอ่ะ มึงทำเพราะตัวมึงเอง อนาคตตัวมึงเองนะเว้ย ต่อให้มึงทำไม่สำเร็จอ่ะ ถ้ามึงเจอคนที่ใช่อ่ะ เขาก็ชอบมึงอยู่ดี กูอยากให้มึงแคร์ตัวเองบ้างนะเพื่อน เข้าใจไหม เข้าใจป่ะ สู้ๆเว้ย
ไอ้นี่ก็พูดดีเขาเป็นเหมือนกันนี่หว่า
กินใจอีหลีวะ
ขอบใจพวกมึงมากนะเว้ยที่อยู่ข้างกู กูตัดสินใจละ กูจะทำเพื่อตัวกูเอง พวกมึงไปไหนอ่ะ กูไปด้วยเว้ย
แมน ไปอยู่แล้ว สายพุ่นนมใหญ่ใหญ่ <laughs> ไป ใส่ดีต่อวะ
ฟาร์มต่อกันไหม
เดี๋ยวพวกมึงก็เล่นไก่อีกอะ
ไปไหนก็ได้ที่มีพวกมึงเว้ย อะไรของมึงอยู่แม่
เฮ้ยสูจะโม่งเหรอวะ
ตอนนี้บ่ายๆกว่าเอง
ถามทำไมวะจอน
กูยังไม่หอสิบแปด สูสิไปสอบญี่ปุ่นติ
ปลายทางที่เราผ่านพ้น
บ่ส่วนพวกกูแน่บ่
คันไปก็ไปน้ำกัน
กี่ถนนที่เดินทางไกล
โอ้ย
กี่ความฝันยังมีเปลี่ยนแต่เธอไม่ทิ้งกันไป กี่ความจำเคยทำหล่นหายกี่ใบไม้ร่วงโรยบนทางมีเพียงรักของเราที่ไม่เคยทิ้งไปไม่มีห่าง